วันนี้ติ๊บก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิตามินนะคะ ที่ติ๊บทานเองทั้งหมดเลยนะเวลาติ๊บว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะคะ เขาจะอัดรวมวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน K แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ อีกมากมายนะคะ เพื่อความสวยเราต้องกินนะคะ วันนี้ยังไม่ได้กินติ๊บจะต้องกินก่อนนะ
O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. O M W, on my way to you. Good at what I do. I'm O M W. Watch me walk away, putting myself on display. One, two, three a day. I'm on my way.
ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ กับรายการ Tip Shop Top Tip นะคะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับติ๊บคนเดียวนะคะ เพราะว่าวานวิ่งวุ่นไม่ยอมเข้าฉากด้วยนะคะ เห็นวิตามินเยอะๆแบบนี้เลย วันนี้ติ๊บก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิตามินนะคะ ที่ติ๊บทานเองทั้งหมดเลยนะ โดยวิตามินที่ติ๊บกินนะคะ ก็มีหลากหลายชนิดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบเม็ดแบบชง หรือว่าแบบที่เป็นเหมือนเยลลี่เหมือนแบบขนมเคี้ยวกลืนได้เลยเนาะ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวิตามินอ่ะมันเป็นการบำรุงจากภายใน แล้วเราก็ควรมีการทาคงทาครีมอะไรต่างๆเนี้ยเพราะเป็นการบำรุงจากภายนอกเราควรจะทำควบคู่กันนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น Bestural Collagen Gummy นะคะ ตัวนี้เลยอ่ะก็คือเป็นเยลลี่คอลลาเจนเห็นไหมเอ่ยข้างในมันจะเป็นแบบนี้เนาะตัวนี้อร่อยมากมันเป็นแบบว่ารสสตรอเบอรี่วันนี้ยังไม่ได้กินดิบจะต้องกินก่อนนะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็นเยลลี่คอลลาเจนวิตามินซีนะคะผสมกับกลูตาไทโอนนะคะ มันจะมีความเป็นแบบรสสตรอเบอรี่มีส่วนช่วยในการทำให้เราอะผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ที่ติ๊บชอบคือ เพราะว่ามันกินง่าย ปกติแล้วว่าคอลลาเจนอะมันก็จะมีทั้งแบบเม็ดแล้วก็แบบผงใช่ปะคือวันไหนที่ติ๊บไม่ต้องการเสียเวลาติ๊บว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์นะคะหนึ่งขวดอะค่ะมี หกสิบ เม็ดนะคะเขาให้ทานวันละ สอง เม็ดเนาะแล้วก็ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าซื้อ สอง ขวดเหมือนจะแบบราคาถูกลงไปอีกหาซื้อได้ใน Shopee Lazada ช่องทางออนไลน์คือมีหมดเลยนะคะ ตัวนี้เลยถ้าใครสนใจ มาถึงตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น One Daily Maximum นะคะ เป็นมัลติวิตามิน ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเป็นวิตามินรวม แล้วก็แร่ธาตุเม็ดเดียวจบนะคะ เหมาะกับคนที่กินอาหารไม่ครบห้าหมู่แบบติ๊บเนี่ยก็คือเหมาะมากเพราะตัวนี้ค่ะ เขาจะอัดรวมวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D วิตามิน K แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ อีกมากมายนะคะ แร่ธาตุของเขาเขาบอกเลยนะว่ามีถึงแบบ ยี่สิบ ชนิดเลยเงี้ยคือตัวนี้มันเป็นสูตรสำหรับ woman ก็คือเป็นผู้หญิงจริงๆ มันมีสูตรสำหรับแบบผู้ชายด้วยนะคะ คือถ้าใครสนใจอ่ะก็ลองไปหาดูกันได้อย่างเงี้ยตัวเนี้ยบอกก่อนเลยที่ติ๊บต้องกินเพราะว่าติ๊บเป็นคนเหมือนแบบบางวันก็ไม่ได้กินข้าวหรืออะไรเงี้ยตัวเนี้ยตอบโจทย์เพราะว่าวิตามินเขารวมมาหมดแล้วทุกอย่างนะคะ กินวันละหนึ่งเม็ดนะคะหนึ่งขวดมีร้อยเม็ดนะคะ กินได้ไปเลยนะคะร้อยวันนะคะ ให้กินพร้อมอาหารหรือว่าหลังอาหารมื้อแรกขวดนี้ราคาประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้เลยอ่า ตัวนี้นะคะก็คือแบรนด์ LAVITA นะคะ หรือว่า เอส เค VIT นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแบรนด์ LAVITA เนี่ยค่ะเขามี product ออกมาค่อนข้างหลายอย่างมากๆเลย คือวิตามินของเขาจะมีหลากหลายมาก แต่ว่าตัวที่ติ๊บเลือกมาค่ะ คือ เอส เค VIT นะคะ เป็นอาหารเสริมผลิตในเครือโรงพยาบาลพญาไทนะคะ หาซื้อได้ในออนไลน์ แล้วก็ตามโรงพยาบาลพญาไทนะคะ ซื้อได้หมดเลย ตัวเนี้ยนะคะ เอส เค VIT ที่ติ๊บกินเป็นประจำอะค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะช่วยบำรุงในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ช่วยชะลอความเสื่อมของผิวหนังด้วย แล้วก็เขาบอกว่าอุดมไปด้วยคุณค่าจากธรรมชาติแบบหลากหลายชนิดมากเลย ตัวแคปซูลของเขาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นี่เป็นอย่างนี้เป็นเม็ดๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะปกป้องผิวที่โดนทำร้ายแบบจากแสงแดด เอส เค VIT อะเหมาะกับติ๊บมากเลย เพราะว่าติ๊บเป็นคนชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งยิ่งช่วงนี้เราไปดำน้ำมาใช่ปะเหมาะมากกับวิตามินตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้นะคะเขาก็มีส่วนผสมของสารสกัดจากเมล็ดองุ่น วิตามินซีทับทิม แล้วก็กรดอัลฟาไลโปอิกที่จะช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวเรา กินวันละหนึ่งแคปซูลนะคะ หลังอาหารเช้า หนึ่ง ขวดมี สามสิบ เม็ดราคา แปดร้อยสี่สิบ บาทสูงนิดนึงนะ แต่ว่าเพื่อความสวยเราต้องกินนะคะ ดูดู แล้วเราก็มาถึงที่แบรนด์ต่อไปนะคะ ก็คือแบรนด์วิสต้านะคะ ติ๊บจะขอพูด สาม ตัวไปเลยพร้อมกันนะคะ คืออันนี้เลยก็จะมี grape seed แล้วก็ Acerola Cherry สกัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัว Gluta Complex นะคะ แต่เดี๋ยวจะพูดทีละตัวก่อน แต่ว่าจริงๆมันกินรวมกัน สาม ตัวได้เลย ตัว grape seed อะค่ะ เป็นแบรนด์ที่นิยมอยู่แล้ว คือใน หนึ่ง แคปซูลน่ะเขาให้ปริมาณจากเมล็ดองุ่นนะหกสิบ มิลลิกรัมต่อแคปซูลเลย แล้วมันจะโดดเด่นมากๆเลยในเรื่องของผิว เพราะเขาจะช่วยทำให้ผิวเราค่ะ มีความกระจ่างใส แล้วก็ลดฝ้าลดกระได้ดีมากเลย ยิ่งทานคู่กับวิตามิน Acerola Cherry คือเขาบอกว่ามีวิตามินซีมากกว่าส้มถึงแบบ แปดสิบ เท่าเลยอะไรเงี้ย ก็คือเพราะมันเข้มข้นมาก เพราะว่าเม็ดวิตามินซีของ Acerola มันจะมีความแบบใหญ่ใหญ่มากๆเลยอะไรเงี้ย ก็คือแนะนำให้กินคู่กันก็จะช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใส คือถ้าอันเนี้ยกินเม็ดเดียวไม่ได้กินอันเนี้ยถามว่ากินได้ไหมก็กินได้ แต่ว่าถ้าจะกินเม็ดเดียวอันเนี้ยก็คือกินหลังอาหารได้หรือว่าพร้อมอาหารได้ แต่ว่าถ้าอันเนี้ยกินพร้อมกันให้กินหลังอาหารนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดกัดกระเพาะ ส่วนตัวนี้ค่ะราคาไม่แพง สองร้อยเก้าสิบ บาท มี สามสิบ แคปซูลเนาะ ต่อมาที่ตัว Acerola Cherry หรือว่าวิตามินซี ใครที่ทานวิตามินซีมีแบรนด์อื่นอยู่แล้วทานได้นะคะ แต่ว่าใครที่ชอบแบรนด์วิสต้าชอบ Acerola Cherry ก็คือแนะนำตัวนี้เพราะว่าเขาให้มาถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ก็ที่ติ๊บบอกแหละเพราะว่าเม็ดเขาค่อนข้างใหญ่มากเลยอะไรเงี้ย ก็คือกินหลังอาหารมื้อแรกหรือว่าพร้อมกับอาหารได้เลยนะคะ แนะนำเพราะว่าวิตามินซีมันจะช่วยในเรื่องของผิวจริงๆเนาะ มาถึงที่ตัวสุดท้ายของแบรนด์วิสต้านะคะ ก็คือ Gluta Complex แปดร้อยนะคะ ตัวนี้ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่ากลูต้ามันก็จะให้ในเรื่องของความขาวอยู่แล้ว มีสารสกัดจากข้าวเข้ามาผสมด้วยนะ มันจะลดในเรื่องความหมองคล้ำแล้วก็ทำให้สีผิวเราอะค่ะ มีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ตัวนี้นะคะ หนึ่ง ขวดมี สามสิบ เม็ดนะคะ ราคาประมาณ สาม ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ กิน สาม ตัวพร้อมกันได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกกินตัวใดตัวหนึ่งแล้วแต่ความชอบได้เนาะ ต่อไปนะคะ เป็น L-Carnitine นะคะ Optimum Nutrition นะคะ การที่เราอ่ะกิน L-Carnitine อ่ะเราอ่ะจะต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะ ถ้าเรากิน L-Carnitine อ่ะก่อนออกกำลังกาย สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะมันจะทำให้แบบร่างกายเราอ่ะเผาผลาญได้ดียิ่งขึ้น ตัวเนี้ยค่ะ หนึ่ง เม็ดอ่ะเขาจะประกอบด้วย L-Carnitine ห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็แคลเซียม เก้าสิบห้า มิลลิกรัม แล้วก็ฟอสฟอรัสถึง เจ็ดสิบ มิลลิกรัมนะคะ แล้วมันก็ยังมีสารอาหารอื่นๆที่จะช่วยบำรุงในเรื่องของข้อต่อกระดูกอะไรของเราอีกด้วยอย่างเงี้ย ซึ่งติ๊บว่ามันก็เหมาะนะ เพราะว่าในเมื่อเราออกกำลังกายแล้วมันก็ยังควบคุมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราอีกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หนึ่งขวดมี หกสิบ เม็ดนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่แบบออกกำลังกายแล้วเหงื่อไม่ค่อยออกอะติ๊บแนะนำนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาช่วยเรื่องเผาผลาญจริงๆ ต่อไปเลยนะคะ คือ NOW เอ็ม เค เซเว่น วิตามิน เค ทู นะคะ วิตามิน K อ่ะหน้าที่สำคัญของเขาอ่ะเขาก็คือจะป้องกันการอุดตันของเลือด เวลาที่เราเลือดออกผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ เราควรเสริมด้วยวิตามิน K จริงๆแล้วว่าวิตามิน K อ่ะมันจะหาได้ตามพวกผักผลไม้ ผักใบเขียวเงี้ยมันจะมีเยอะมากๆ แต่ต้องบอกก่อนว่าติ๊บเป็นคนแบบไม่ค่อยกินผักอะไรอย่างเงี้ย เลยต้องหาอะไรที่มันมาเติมเต็มวิตามินวิตามิน K เนี้ยก็เลยตอบโจทย์เงี้ยติ๊บก็กินเหมือนวันละหนึ่งเม็ดกินหลังอาหารมื้อแรกเนี้ยก็คือเพียงพอแล้วนะคะหนึ่งขวดมี หกสิบ แคปซูลนะคะ ราคา หกร้อยแปดสิบ บาท หาซื้อได้ในออนไลน์เหมือนกันตัวนี้เลย มาถึงที่ตัวต่อไปเลยนะคะก็คือ Blackmore Fish Oil Mini Capsule จริงๆมันก็คือน้ำมันปลาแหละอะเม็ดเขาจะแบบว่าเล็กมากเล็กๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเขามี สามสิบ แคปซูล เม็ดมันจะเล็ก นั่นก็คือมันจะไม่คาวเลย กินง่ายไร้กลิ่นคาว แล้วเขาก็ให้โอเมก้าสามเข้มข้นมากๆนะคะ ประโยชน์ของน้ำมันปลาค่ะ มันเหมาะมากเลยกับคนที่ผิวแบบแห้ง ผิวหยาบกร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าถ้าใครได้กินแล้วก็จะรู้ได้เลยว่าประโยชน์ของน้ำมันปลาคือมันช่วยบำรุงผิว ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วยบำรุงสายตาแล้วก็สมองด้วยนะคะ เพราะว่ามันทำมาจากปลาเนาะอะไรเงี้ย ถ้าใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์มากๆอย่างเงี้ย การทานน้ำมันปลาอย่างเงี้ยก็คือตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็ขวดเนี้ยค่ะมี สามสิบ เม็ดเนาะที่ติ๊บบอกแล้วราคาคือแบบ สองร้อย บาทอะไรเงี้ย แพ็กเกจใหม่เป็นมินิแคปซูลมันก็จะเล็กลงเนาะ มาต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้เลยก็คือ Vitafusion Organic วิตามิน บี สิบสอง นะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้นะคะก็จะเป็นเยลลี่นี่ คือตัวเนี้ยวิตามิน B นะคะ แล้วก็แร่ธาตุที่รวมมาในรูปแบบของเยลลี่เลยนะคะ มันจะมีบทบาทในการช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายให้ดีขึ้น ป้องกันการขาดแคลเซียม ป้องกันการเป็นโรคกระดูกพรุน ช่วยบำรุงข้อต่อต่างๆของร่างกายด้วยอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างรสชาติของเขาอะค่ะ มันเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ หนึ่งกระปุกมี เก้าสิบ แคปซูล ราคาประมาณพันต้นๆ ราคามันก็จะสูงนิดนึง เพราะมันเป็นวิตามินนำเข้าเนาะอะไรเงี้ย หาซื้อได้ในออนไลน์ทั่วไปนะคะ มากันที่ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Swisse Ultiboost Lung Health Support นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าฮิต มากๆในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเม็ดเขาจะมีความค่อนข้างใหญ่มากนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ ตัวนี้ค่ะเป็นวิตามินที่นำเข้ามาจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ติ๊บซื้อใน Shopee เพราะว่ามีสารสกัดของเห็ดหลินจือเข้มข้นนะคะ มันเป็นวิตามินที่ช่วยในการบำรุงปอด บำรุงเกี่ยวกับระบบหายใจต่างๆ คือยิ่งช่วงเนี้ยเวลาเราไปเจอมลภาวะต่างๆ ฝุ่น พี เอ็ม ควันรถอะไรต่างๆเนี้ย การกินวิตามินอันเนี้ยค่ะ ก็จะช่วยทำให้เราอะบริหารแบบปอดหายใจได้สะดวกขึ้น หรือมันเหมาะมากนะกับใครที่เหมือนแบบว่าสูบบุหรี่อะไรเงี้ย คือวิตามินอันเนี้ยก็จะช่วยบำรุงปอดของเราเช่นกันนะคะ แล้วก็บำรุงทางเดินหายใจ แล้วก็บำรุงภูมิคุ้มกัน เพื่อให้ปอดเราอะแข็งแรงดีขึ้นด้วยเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเหมาะมากเลย มี เก้าสิบ เม็ดนะคะ กินวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดพร้อมอาหารได้เลย ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็อาจจะกินแบบวันเว้นวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เลย อ่า มาถึงที่ตัวต่อไป ตัวนี้เลยนะคะ เป็น Dr.Awie COLLA-AC ตอนที่ติ๊บซื้ออะค่ะเหมือนหน้าติ๊บอะจะแบบเป็นสิวผดๆอะไรเงี้ยพอได้กินตัวเนี้ยไปก็รู้สึกว่าหน้ามีความเหมือนแบบใสขึ้นเนียนขึ้นสิวก็คือแห้งลงอะไรเงี้ยสิวอักเสบก็คือเหมือนยุบลงเร็วมากอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันไม่ใช่ยารักษาสิวนะคะ แต่มันเป็นอาหารเสริมที่แก้ปัญหาในเรื่องสิวอะค่ะ แล้วเขาก็มีหมายเลขอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ก็คือไม่ได้ผิดกฎหมาย เพราะว่าเขาคิดค้นมาจากหมอแพทย์ผิวหนังเหมือนกันอะไรอย่างงี้ทานวันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอนแล้วก็นอนได้เลย หนึ่ง ขวดราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซื้อหลายกระปุกมันจะถูกลงโปรโมชั่นก็แล้วแต่เขาจะจัดแหละอะไรประมาณนี้ ทีนี้ติ๊บจะมาพูดถึงอีกแบบหนึ่งที่เป็นอาหารเสริมที่ติ๊บกินเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็คือ LACTIS นะคะ Apple Cider เลยนะคะ เหมือนติ๊บก็เห็นแบบว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบเหมือนมันฮิตพวกโปรไบโอติกที่มันจะช่วยในการแบบว่าขับถ่ายอะก็คือต้องพูดเลยว่ามีช่วงหนึ่งที่เป็นคนแบบไม่ขับถ่ายเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ search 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 หาอย่างเงี้ยแล้วติ๊บมองว่าอันเนี้ยคือมันก็คือเหมือนแบบตอบโจทย์เหมือนกัน มันจะมาเป็นกล่องแบบนี้นะหนึ่งกล่องเขาก็จะมี สามสิบ ซองนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลย ก็คือบอกก่อนเลยว่าตัว LACTIS อะค่ะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเขาก็มีจุลินทรีย์ทั้งหมด สิบหก สายพันธุ์ผสมกับ Apple Cider Vinegar นะคะ ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ วิธีการกินนะคะ ก็คือฉีกซองแล้วก็ผสมกับน้ำมาดื่มได้เลย หรือว่าดื่มกับเครื่องดื่มที่ชอบได้ แต่ว่าด้วยความขี้เกียจของติ๊บอะค่ะ ติ๊บก็จะผสมกับคอลลาเจนนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ติ๊บพูดคอลลาเจนแบบเคี้ยวเลยค่ะ ตอนนี้ติ๊บก็จะพูดถึงคอลลาเจนแบบชง คืออันนี้แบบชงเป็นอันนี้ ติ๊บก็มาใส่รวมกัน คือซองเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ COMO Collagen นะคะ เหมือนตอนที่มันฮิตคอลลาเจนนะติ๊บก็ซื้อมากินใช่ปะแล้วก็รู้สึกว่ากินไม่ได้เลยอะคือมันคาวมากอะคือติ๊บไม่สามารถแบบกินคอลลาเจนได้เลย จนมาเจอแบรนด์ตัวเนี้ยที่น้องเขาก็คิดค้นมาหลายครั้งมากเนี่ยจนมาได้อันนี้ แค่ฉีกซองก็คือได้กลิ่นหอมแล้ว มันจะมีความเป็นแบบสตรอเบอรี่อย่างเงี้ย คือติ๊บก็ผสมลงไปเลยจ้า ผสมสองอันน่ะรวมกันแล้วก็กินทีเดียวเลยกับน้ำอะไรเงี้ย ในนี้มีคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะ แล้วคอลลาเจนน่ะก็อย่างที่บอกเนาะ มันจะช่วยลดสิว แล้วก็ทำให้ผิวเราอ่ะมีความลื่นขึ้นอะไรเงี้ย ทานตอนท้องว่างได้เลยนะคะ ทั้งสองอย่างเลย ตัวนี้นะคะ หนึ่งกล่องมีสิบซอง สาม มร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อหลายๆกล่องราคาก็จะลดลงไปอีกนะคะ ลองไปหาซื้อดูได้เขามีตัวแทนทั่วประเทศไทยเลยเด้อ คือทั้งหมดเนี่ยที่ทุกคนเห็นนะอาจจะแบบเฮ้ยทำไมเป็นคนที่แบบกินวิตามินเยอะจัง คือเคยลองนะกินทั้งหมดเนี้ยก็เวลากินแล้วแบบกินข้าวน้อยกินไม่เพียงพอก็มีมึนๆนะแบบเหมือนตีขึ้นแบบจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องเหมือนลองผัดมาแบบเช้าเราอาจจะกินแค่แบบสี่เม็ดแล้วก็อาหารกลางวันสักแบบเท่านี้แล้วก็ก่อนนอนมันก็จะมีอะไรเงี้ย คือเราต้องหาดูว่าเราควรกินวิตามินตอนไหนหรือช่วงเนี้ยที่ถ้าเรารู้สึกว่าแบบร่างกายเราขาดตรงไหนเนี่ยก็อาจจะเติมวิตามินเหล่านั้นได้เลย การที่เราทานวิตามินที่เยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ให้ผลดีกับเราไปซะทั้งหมดนะ จริงๆมันก็ให้ผลเสียเหมือนกัน วิตามินพอเรากินเข้าไปในร่างกายได้รับมากๆอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ตับของเราอะทำงานมากผิดปกติ ก็อยากให้แบบว่าทานสักเดือนสองเดือน แล้วก็ลองหยุดพัก แล้วก็ค่อยหันมาทานต่ออีกในเดือนถัดๆไปก็ได้ แล้วก็นอกจากวิตามินแล้วอะค่ะ เราต้องได้รับสารอาหารที่ครบทั้งห้าหมู่ แล้วก็ต้องเหมือนแบบทานผักผลไม้ให้ได้มากประมาณนึงอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องดื่มน้ำมากๆด้วยนะคะ ก็คือวันหนึ่งน่าจะแบบสามลิตรอะไรเงี้ย แต่คือติ๊บก็กินไม่ถึงวันหนึ่งหนึ่งลิตร ติ๊บก็ยังกินไม่ถึง แต่ก็พยายามทำอยู่ แล้วก็พยายามออกกำลังกายให้ได้ภายใน สามสิบ นาที หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันก็ได้นะคะ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ทีนี้ก็อยากจะฝากถึงนะคะ วิตามินมันเป็นแค่ภายในเนาะ จริงๆเราก็ต้องมีการบำรุงทาคงทาครีมอะไรนะคะ คือใครที่อยากรู้ว่าติ๊บทาครีมอะไรก็ย้อนดู อี พี เก่าๆได้เลยนะคะ วันนี้นะคะฝากไว้ก่อนแค่นี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะกับ Tip Shop Top Tip นะคะ ว่าติ๊บจะมาเล่าอะไรให้ฟังแล้วก็พูดถึงแนะนำอะไรให้ทุกคนได้ฟังอีกไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย